มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองแล้วนะคะสำหรับการเฮ็ดบ้านหลังนี้เนาะจ้ะมื้อวานนี้ก็ได้ขึ้นโครงไว้ครึ่งห้องนะคะมื้อนี้ก็สิมาต่อกันจ้างานแรกของมื้อนี้ก็สิเริ่มที่ติดตะข่ายกันนกนะคะก่อนที่จะขึ้นโครงเนาะจ้ะพอติดตะข่ายเสร็จแล้วเฮาก็สิมาเริ่มขึ้นโครงเลยนะคะก่อนอื่นเฮาก็ไปวัดความกว้างของห้องวัดได้เท่าใดเฮาสิบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเส้นนะคะเพื่อตัดเนาะจ้ะเพราะว่ากำแพงมันก็อาจสิบ่ซ้ำกันนะคะคันสิมาวัดตัดทีละตัวงานมันสิบ่เดินนะคะมันสิบ่แล้วเนาะจ้ะตอนนี้ก็ขึ้นโครงเสร็จแล้วนะคะได้เวลาไปกินข้าวแล้วจ้าเที่ยงนี้เฮาก็สิไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะอยู่บ่ไกลบ่ไกลจากหม้องเฮ็ดงานจ้าก๋วยเตี๋ยวที่จะสั่งกินประจำเลยนะคะก็คือมีหมูน้ำตกนะจ้าทุกคนมักกินก๋วยเตี๋ยวแบบใดกันนะคะส่วนเมรยานั่นก็มักกินเส้นกินหมูให้มันเบิดก่อนนะคะแล้วก็จงของแซ่บไว้กินที่หลังสิ่งสิ่งนั่นก็คือลูกชิ้นจ้าก็กินแบบนี้มาตลอดนะคะก็กลายเป็นนิสัยประจำตัวไปแล้วเนาะจ้ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่แล้วนะคะตามด้วยลูกชิ้นจ้าคำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปนี่ลวกปากเลยนะคะ <laughs> กินลูกชิ้นจังใดให้ลวกปากนะคะกินแบบลืมเป่าจ้ะพี่น้องสิเกินก็ฮ้อนสิไข่ก็เสียดายของนะคะพอกินข้าวเสร็จแล้วก็สิไปพักให้อาหารย่อยนะคะไปนอนไปงีบจักข้าวก่อนเนาะจ้ะบ่ายมาก็มาต่อกันที่งานไฟนะคะก็จะเดินท่อต่อสายไฟให้มันแล้วเลยนะคะสำหรับงานของมื้อนี้เนาะจ้ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเมรยาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ